การบริหารพอร์ตโฟลิโอนวัตกรรมครับ เป็นสิ่งที่มันเริ่มต้นหลังจากที่องค์กรเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น เราก็เริ่มมีไอเดียนวัตกรรมมากขึ้นครับ เรามีทรัพยากรเยอะ เราก็ทำได้เยอะขึ้น ทีนี้เนี่ยในไอเดียของนวัตกรรมเนี่ยครับ เราก็เลยจะต้องเอามาเรียงลำดับขั้นตอนต่างๆ ว่าไอเดียไหนเนี่ยเหมาะสมในการทำอะไรอย่างไรบ้าง และเราจะสะสมไอเดียนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นลำดับขั้นตอนยังไง ปกติแล้วเนี่ยครับไอเดียนวัตกรรมเนี่ยมันถูกแบ่งออกได้เป็น3 range ใหญ่ๆ range แรกเนี่ยครับเป็นไอเดียเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ core product หรือ core business เดิมครับ ถามว่ามันคืออะไรมันคือเรื่องของไอเดียนวัตกรรมเนี่ยที่ทำออกมาแล้วมันก็ยังธุรกิจนี้จะยังอยู่บนผลิตภัณฑ์เดิมแล้วก็ตลาดเดิมคือ existing product และ existing market ในการปรับปรุง เพราะฉะนั้นโดยหลักๆเนี่ยครับมันก็จะเป็นเรื่องของ minor product feature change หรือว่าจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของพวก process innovation ครับ เรื่องของการลดกระบวนการขั้นตอนการทำงานลดต้นทุนเพื่อให้เราสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีต้นทุนที่มันต่ำลงจากเดิมได้ เอาชนะคู่แข่งได้ด้วยมุมของ cost หรือว่าปรับปรุงเรื่องของ service innovation ครับ แต่ก็ยังโฟกัสเรื่องที่เป็น existing customer อยู่ ลำดับถัดมาครับเป็นเรื่องของ adjacent คือเป็นเรื่องของการขยายตลาด รวมถึงการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ที่มันแตกต่างจากเดิมออกไปพอสมควร แต่ก็ยังโฟกัสสู่กลุ่มของลูกค้าที่เป็นกลุ่มใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำสินค้าพรีเมียม คุณก็อาจจะเลือกลงมาทำสินค้าในเกรดที่ต่ำลงมาเพื่อจับทำแบรนด์ที่เป็น fighting brand เพื่อจับสินค้าในกลุ่ม segment ที่มันต่ำลงครับ หรือว่าออกสินค้าที่เรียกว่าเป็นสินค้า support ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณทำโทรศัพท์มือถือ คุณก็เริ่มไปทำพวกอะไรล่ะ พวกหูฟัง ทำลำโพง ทำสายชาร์จ อุปกรณ์ปลั๊กสายอะไรพวกนี้ เรื่องก็ขยายกลุ่มลูกค้า แล้วมันก็จะถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ จากเรื่องของพวกนี้เนี่ยก็กลายเป็น fitness tracker เรื่องของ แล้วก็กลายเป็นพวกแว่นตา GPS ต่าง GPS ต่างๆ แต่ก็ยังอยู่บนฐานของลูกค้าเดิม เป็นหลักใกล้ที่ใกล้เคียงกับลูกค้าเดิม แต่ extend ในส่วนของทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ขณะเดียวกันหลายครั้งก็ขยับขยายไปลูกค้ากลุ่มใหม่ใน segment ใหม่ด้วย ใน range ของ innovation กลุ่มที่ 3 ครับ เรียกว่า transformational transformational เนี่ย ส่วนใหญ่จะพูดถึงการทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมไปมาก ๆ ยกตัวอย่างเช่น จากเดิมคุณเคยทำอะไรที่มันเป็น manual ตลอดครับ อยู่ดีๆ คุณย้ายมาเป็น cloud service คุณย้ายมาทำออนไลน์ทั้งหมด เป็น transformational ที่มันเปลี่ยนแปลงไป หรือหลายครั้งครับ มันเป็นเรื่องของการมองหาธุรกิจใหม่ ใครจะไปรู้ครับ เมื่อก่อนจากบริษัทที่ทำคอมพิวเตอร์เป็นหลักเนี่ยอย่าง Apple ก็กระโดดออกมาทำโทรศัพท์มือถือ อันนี้ก็อาจจะจัดว่ามันเป็น adjacent กันอยู่ได้ครับ เพราะมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ข้ามออกไปทำค่ายหนัง ไป ทำเรื่องหนังทำเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยครับมันก็เป็น transformational ก็คือมันเปลี่ยน ทิศทางของลักษณะของธุรกิจไปตั้งเยอะ ลักษณะของการจัด portfolio ของ บริษัทครับในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยเราก็บอกว่าเราน่าจะให้น้ำหนักถึง 70% เนี่ยครับในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมเพื่อปรับปรุง core product หรือ core process ครับในกลุ่มของลูกค้าเดิมหรือ existing customer ทำไมเราถึงบอกว่ามันน่าจะให้น้ำหนักขนาดนี้ เหตุผลเพราะว่าฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่เนี่ยครับการเข้าถึงลูกค้าเดิมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่าย ถ้าคุณต้องทำผลิตภัณฑ์เพื่อจะต้องขายเข้าสู่ลูกค้ากลุ่มใหม่ มันมีความเสี่ยงคือเราอาจจะเข้าไม่ถึงลูกค้ากลุ่มนั้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจดีพอ มันอาจจะทำกว่าจะทำสินค้าใหม่ที่ตรงใจลูกค้ากลุ่มใหม่เนี่ย ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้น เมื่อเทียบกับที่เราจะต้องทำสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้ากลุ่มเดิม เพราะเรารู้จักเขาอยู่แล้วเขารู้จักเราดีอยู่แล้ว ถ้าเราทำอะไรที่มันดีขึ้นเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าประสบความสำเร็จได้ง่าย สิ่งที่เราบอกว่าให้น้ำหนักน้อยมากเนี่ยครับแค่ 10%นั่นเองคือ transformational คือทำอะไรที่แบบ มันไกลมันก้าวกระโดดจากตัวเองเดิมมากๆ หรือไปในที่ใหม่ครับที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลย ใน area ใหม่ๆ อย่างเช่น ถ้าหากคุณเคยทำอาหารทะเลอยู่ครับ แล้วอยู่ดีๆ คุณย้ายมาทำกระเป๋าหนัง คือมันก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจครับ แต่มันไกลจากความรู้จักเดิม ดั้งเดิมของตัวเองเกินไป ซึ่งอันนี้เราเรียกว่า transformational คือการเปลี่ยนแปลง ลักษณะของการทำ portfolio ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็จัดโดยหลักๆ ออกเป็น 3 หมวดที่ 70 20 10 ในรูปแบบของการลงทุน ในรูปแบบของเม็ดเงินที่ใช้เนี่ยครับ เพื่อที่ในการใช้สะสมในการสร้างนวัตกรรมต่อไป สุดท้ายครับว่าด้วยเรื่องของการผลักดันนวัตกรรมให้เกิดขึ้นในองค์กร จริงๆแล้วเนี่ย corporate เนี่ยครับพูดถึง innovation กันหลายอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าจำได้เทปแรกเราก็บอกแล้วว่าเราพูดถึง innovation กันมา100กว่าปี โดยหลักๆครับ และรูปแบบของเวลาเราคิดนวัตกรรมเนี่ยเราก็มันเป็นโปรเจกต์เรียกว่าเป็น moonshot ก็คือว่าเป็นเรื่องของการเดินทาง จากโลกเนี่ยครับไปยังดวงดาวต่างๆ หลายคนอาจจะบอกครับว่าเราให้เราตั้งเป้าไกลไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าหาก เราไปไม่ถึงดวงจันทร์เนี่ยเราก็ยังได้ล่องลอยท่ามกลางดวงดาว แต่ในโลกของนวัตกรรมครับมันไม่เป็นแบบนั้น ในโลกของนวัตกรรมครับคือถ้าคุณไปไม่ถึงดวงจันทร์ คุณก็ระเบิด เครื่องมันก็เจ๊งครับ คุณก็ต้องเริ่มลงทุนลงแรงและเริ่มสร้างทุกอย่างใหม่ตั้งแต่ต้น การไปเคว้งคว้างอยู่กลางดวงดาวที่ไปไม่ถึงดวงจันทร์ในโลกของนวัตกรรมมันไม่มีประโยชน์อะไร งั้นโครงสร้างของนวัตกรรมครับจึงเป็นเรื่องที่สำคัญในการผลักดันนวัตกรรม เพราะว่าเราต้องพยายามที่จะควบคุมเพื่อให้เราเดินทางไปถึงดวงจันทร์ให้ได้ โดยหลักๆครับโครงสร้างเรื่องของการผลักดัน Corporate Innovation หรือนวัตกรรมในองค์กรเนี่ยมี 3 เรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องของการสร้างผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้ อันที่2ครับเรื่องของ skill คือการพัฒนาความรู้ เรื่องของความรู้ความเข้าใจครับ อันที่3 structure คือเรื่องของโครงสร้างขององค์กรครับ ทั้งในเรื่องของตำแหน่งเรื่องของโครงสร้างหน้าที่รับผิดชอบครับ เรื่องของเงินสนับสนุน และเรื่องของการอำนาจการตัดสินใจ มันก็มีอยู่ 3 เรื่องโดยหลักๆ ในเรื่องของการผลักดันนวัตกรรมในองค์กร หลายคนเนี่ยครับเชื่อว่าถ้าหากคุณให้ความอบรม ให้ความรู้ฝึกอบรมให้กับพนักงานในบริษัทเนี่ยอย่างมากเพียงพอครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโครงสร้างที่ดีเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มุ่งเน้นเรื่องของการฝึกอบรมก่อน หรือมุ่งเน้นเรื่องของหลายที่ครับก็เริ่มต้นว่าถ้างั้นแล้วเนี่ยมาตั้งทีมนวัตกรรมก่อนแล้วพูดถึงเรื่องของตำแหน่งอำนาจครับเพราะเชื่อว่าความรู้ความเข้าใจของทุกคนที่มีเนี่ยใครๆก็คิดนวัตกรรมได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับในโลกของนวัตกรรมเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดครับไม่ใช่เรื่องของความรู้ไม่ใช่เรื่องของโครงสร้างครับแต่เป็นเรื่องของผลลัพธ์ระยะสั้น เพราะถามว่าทำไมครับถ้าหากคุณลุกขึ้นยืนแล้วคุณก็บอกว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรนวัตกรรมครับเราสนับสนุนนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็พูดซ้ำๆๆๆแบบนี้3ปี5ปีครับแต่มีใครถามว่าอ้าวคุณมีผลลัพธ์อะไรบ้างแล้วเราตอบไม่ได้ว่ามีผลลัพธ์อะไรบ้างเราจะยืนพูดว่าเราเป็นองค์กรนวัตกรรมไปได้อีกกี่ปีแต่ในทางกลับกันครับถึงแม้ว่าถ้าคุณไม่มีความรู้คุณไม่มีโครงสร้างอะไรมารองรับเลยแต่คุณสร้างอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วมันเกิดผลลัพธ์ก็คือว่ามันมีความแตกต่างมันทำให้ลูกค้าชอบมันทำให้ธุรกิจเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยครับแล้วก็ทุกคนมี perception ว่าคุณเป็นองค์กรที่ผลักดันสิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าตลอดเวลาขึ้นมาเนี่ยพอเป็นแบบนี้เนี่ยครับมันก็เกิดการเรียนรู้ขึ้นคือ skill มันเกิดขึ้นจากการลองผิดลองถูกก็ได้โดยที่ไม่ต้องฝึกอบรมแต่ว่าถ้าได้ฝึกอบรมมันก็จะช่วยลดระยะเวลาในการลองผิดลองถูกได้เร็วขึ้นครับขณะเดียวกันโครงสร้างเนี่ยบางหลายครั้งเราก็พบว่าหลายองค์กรครับไม่จำเป็นต้องมีโครงสร้างด้าน innovation ด้วยซ้ำถ้าหากเขาเลือกที่จะทำสร้างผลักดันให้เกิดการสร้าง innovation ในทุกระดับในทุกๆตำแหน่งในทุกๆแผนกขึ้นมางั้นโครงสร้างมันก็ไม่ใช่สาเหตุหลักที่มันสำคัญในการทำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือหาวิธีทำยังไงก็ได้ครับเพื่อให้แต่ละคนในพนักงานทุกคนเนี่ยครับหรืออย่างน้อยแต่ละแผนกเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลงานนวัตกรรมของตัวเองออกมาได้ให้เป็นที่ประจักษ์เราค่อยๆเรียนรู้ครับในการถ้าสร้างได้1ชิ้นแล้วก็สร้าง2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นไปเรื่อยๆพอเราสร้างถึง5ชิ้น10ชิ้นเนี่ยเราก็เริ่มมีความเชี่ยวชาญในการผลักดันเองครับแล้วเราก็ผลักดันเรื่องของนวัตกรรมในองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้ อันนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญซึ่งหลายที่หลายบริษัทเนี่ยไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้น short term เรียกว่า quick win เนี่ยครับในส่วนของเรียกว่า easy innovation เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในการผลักดันเพื่อให้เกิดขึ้น แล้วลูกพอพนักงานเนี่ยครับสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมได้เนี่ยมันก็เกิดความมั่นใจ พอเรามั่นใจเราก็จะกล้าสร้างนวัตกรรมในชิ้นที่มันใหญ่ที่มันซับซ้อนขึ้น ในชิ้นที่มันต้องมีความเสี่ยงมากขึ้น ขณะเดียวกันผู้บริหารครับพอเห็นว่าทำชิ้นเล็ก ๆ ได้เนี่ยเราค่อยๆขยายเนี่ยทุกคนก็สบายใจ เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องที่สำคัญ สุดท้ายครับเราถามว่าอ่ะเราเข้าใจแล้วว่านวัตกรรมมัน ต้องดูยังไงบ้างต้องไปดูเทรนด์ต้องไปคิด แล้วก็มันมีโครงสร้างมันมีรูปแบบของการผลักดันยังไงบ้างแล้วเนี่ยครับ แล้วทำยังไงถึงจะมีนวัตกรรมที่เจ๋งๆขึ้นมา คือคนที่คิดนวัตกรรมเนี่ยหรือคิดของใหม่ได้เนี่ยมีตลอดเวลาครับ แต่ว่าคนที่คิดเจ๋งๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่เยอะ มีอยู่ 3 เรื่องครับที่จะทำให้เราคิดนวัตกรรมได้เจ๋งๆได้ อันแรกครับ คือเรื่องของการตั้งเป้ามุ่งหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นวัตกรรมครับ โดยรากศัพท์เนี่ยภาษาอังกฤษมันคือ innovation คำว่า innovation เนี่ยครับ จริงๆแล้วรากถ้าไปดูจริงๆมันบอกว่า in มันมาจากคำว่า into novel คือการเข้าสู่ภาวะที่เป็นนิยาย นิยายคืออะไร นิยายคือเรื่องเพ้อฝันครับ เรื่องจินตนาการ แล้วเราก็พยายามที่ผลักดันในสิ่งที่เพ้อฝันในจินตนาการเนี่ยให้ออกมาให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ เนี่ยนวัตกรรมครับ จะทำแล้วมันจะเกิดว้าว มันจะเกิด Impact มากหรือน้อยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเป้าหรือสิ่งที่คุณมองหาตั้งแต่แรก ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ที่สามารถที่จะ แก้ปัญหาแบบที่ทุกคนคิดว่ามันทำก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรดีล่ะ ยกอย่างเช่น อยากทำอาหารที่กินแล้วมัน อร่อยขึ้น อันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนที่ทำอาหารเนี่ยพยายามที่อยากจะทำ มันก็ทำเสร็จแล้วมัน ก็คงจะว้าวอยู่กับกลุ่มเล็ก ๆ หรือว่าอยู่นิดเดียว แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากทำอาหารครับ ที่กินช้อนเดียวแล้วอิ่มเหมือนกับกินข้าวทั้งจานอันนี้เป็นเป้าที่มันใหญ่ แล้วพอเป้าที่มันใหญ่พอทำได้แล้วเป็นไงครับทำได้แล้วมันก็เกิดว้าวขนาดใหญ่ที่มันมี Impact อยู่ระดับโลกครับ แล้วมันก็ยั่งยืน หรือว่าตอนนี้เทรนด์เรื่องของอาหาร จากพืชเนี่ยครับมีค่อนข้างเยอะ งั้นคุณจะเห็นเทรนด์ครับว่าถ้าหากอาหารจากพืชเป็นเทรนด์มาเนี่ย ถ้าคุณอยากตั้งเป้าทำนวัตกรรม คุณบอกว่าคุณจะทำเป็นอาหารมังสวิรัติ มันก็ดู ธรรมดาไหมเพราะอาหารมังสวิรัติมันก็อยู่มาหลายสิบปีแล้ว แต่สิ่งหนึ่งครับ ถ้าหากคุณไปตามดูเนี่ย คุณจะรู้สึกตื่นเต้นมาก เช่น จะมีคนพยายามที่จะทำครับทำเนื้อทำเบอร์เกอร์เนื้อ หรือว่าอันที่จะเห็นแล้วตื่นเต้นมาเพราะมันอยู่มาสักเกือบ10 ปีแล้วคือการทำหมูกรอบ ทำหมูกรอบเจคือหมูกรอบมังสวิรัติ หน้าตาเหมือนหมูกรอบเป๊ะมีชั้นไขมันมีชั้นหนังกรอบมีชั้นเนื้อออกมาเนี่ยครับกินแล้วยังเคี้ยวหนุบหนับแล้วแยก texture แทบจะไม่ออก รวมถึงหลายๆที่เนี่ยครับบางที่ทำไส้กรอกเนี่ยแบบประเภทที่รสชาติกินเข้าไปเนี่ยเราแยกไม่ได้เลยว่าตกลงคุณกินไส้กรอกหมูหรือคุณกินไส้กรอกถั่วอยู่ อันนี้เนี่ยเรียกว่าตั้งเป้าแบบที่เป็นไปไม่ได้ก็คือว่าให้คนกินเนี่ยไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลยระหว่างว่าคุณกำลังกินอาหารมังสวิรัติอยู่หรือคุณกิน อาหารหรือคุณกินเนื้อสัตว์อยู่อันนี้ก็เป็นเป้า พอตั้งเป้าที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยครับแล้วพอทำให้มันเป็นไปได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ว้าวขึ้นมาเอง ดังนั้นสำคัญที่สุดครับมันอยู่ที่ใจครับใจว่าคุณจะตั้งเป้าขนาดไหนถามว่า ถ้าจำได้ครับพี่ตูนวิ่งถ้าเกิดพี่ตูนบอกว่าพี่ตูนจะวิ่ง10กิโลระดมทุนเนี่ยครับมันเป็นไงครับ มันก็ดูไม่ว้าวครับพอพี่ตูนบอกว่าพี่ตูนจะวิ่งจากยะลาขึ้นไปถึงเชียงรายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนบอกว่าโหยมันเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วพี่ตูนทำได้ทุกคนก็เลยประทับใจแล้วมันก็ว้าวมันเป็นเรื่องของ excellent innovation mindset อันที่2ครับวิธีการที่จะคิดนวัตกรรม ที่มันดีๆเจ๋งๆได้เนี่ยครับนอกจากคิดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยครับ มันเป็นเรื่องของการยอมรับความเสี่ยง เป็นยอมรับความผิดพลาด เพราะว่ายิ่งโจทย์ที่มันท้าทายเท่าไหร่เนี่ยครับมันก็มีความเสี่ยงที่มันเกี่ยวข้องกันต่อเนื่องตลอดเวลาแล้วมันก็มีความเสี่ยงที่มันใหญ่ขึ้นในเมื่อความเสี่ยงมันใหญ่ขึ้นมันก็พลาดได้ง่ายขึ้นครับพอพลาดได้ง่ายขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นเวลาใครบอกว่าองค์กรไหนเนี่ยอยากทำนวัตกรรมเนี่ยครับเราจะเข้าไปเช็คกันก่อนถามว่าในที่ประชุมเนี่ย ยังมีประโยคถามกันเรื่องนี้ไหมว่าถ้างานนี้พังหรืองานนี้มันเจ๊งเนี่ยหรืองานนี้มันไม่ work เนี่ยใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าหากยังถามคำถามนี้อยู่เนี่ยเราบอกได้เลยครับว่าเลิกคิดเรื่องของนวัตกรรมเถอะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ จะทำทุกนวัตกรรมทุกๆชิ้นเนี่ยให้ประสบความสำเร็จ จริงๆแล้ว success rate ของผลิตภัณฑ์หรือสินค้านวัตกรรมเนี่ยครับมันอยู่แค่ 3-5% เท่านั้นเอง แปลว่าถ้าคุณทำ100ชิ้นเนี่ยมีเฉพาะ 3-5 ชิ้นเท่านั้นเองที่ประสบความสำเร็จ อีก 95-97 ชิ้นเนี่ยมัน fail ถ้าหากต้องรับผิดชอบ 95-97 ชิ้นที่ fail ตลอดเวลาเนี่ยครับ แล้วใครจะมีกำลังใจในการที่จะทำ สร้างสิ่งใหม่ๆงั้นเรื่องการยอมรับความล้มเหลวเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานขององค์กรนวัตกรรม แต่ไม่ได้แปลว่าหลับหูหลับตายอมให้มันล้มเหลวนะครับสิ่งที่เป็นองค์กรจะผลักดันเป็นองค์กรนวัตกรรมได้เนี่ยก็แต่เมื่อไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือคุณจะล้มเหลวเนี่ยครับมันต้องมี meeting หนึ่งตลอดเวลาคือแล้วเรียกว่ามา recap กันว่าตกลงแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างถ้าเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ยครับเราก็กลับมาสรุปกันครับเพื่อบันทึกเป็นองค์ความรู้หรือเป็น knowledge ในองค์กรว่าไอ้ที่เราทำแล้วไว้เนี่ยมันไม่ work หรือมันผิดพลาดมันเสียหายอะไรตรงไหนบ้าง แล้วเพื่อที่คนรุ่นหลังๆต่อไปเนี่ยครับเขาจะได้บันทึกและเรียนรู้ไว้ว่าอ๋อมันเกิดแบบนี้ขึ้น ถ้าเขาจะทำซ้ำมีอะไรที่เขาควรต้องระมัดระวังณตอนนั้นที่มันไม่ work เนี่ยมันไม่ work เพราะอะไร หลายครั้งนะครับ สิ่งที่มันเป็น failure ในตอนณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันเอามาทำใหม่ในอีกช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะ success ขึ้นมาก็ได้ มันขึ้นกับช่วงเวลาจังหวะและโอกาสอีกทีหนึ่ง เหมือนกับที่ณตอนที่ Apple ออกทำ iPad และประสบความสำเร็จเนี่ยครับ iPad ไม่ใช่แท็บเล็ตตัวแรกของ Apple Apple เคยออกผลิตภัณฑ์ชื่อ Newton ประมาณสัก ผมว่าสัก 12-13 ปีก่อน iPad จะเปิดตัวได้ แล้วตอนที่ออก Newton เนี่ยล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จอย่างสิ้นเชิง อีก 12-13 ปีต่อมาก็ทำสินค้าคล้ายๆแบบเดียวกันแล้ว และปรากฏว่ามันพลิกกลับมาสำเร็จได้แบบทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือว่าไอเดียต่างๆ กระบวนการทำงานในอดีตเนี่ยความผิดพลาดในอดีต มันถูกบันทึกและมันถูกเรียนรู้และส่งต่อยอดกันมาเรื่อยๆครับว่ามันมีอะไรบ้างที่ตอนนั้นทำแล้วมันผิดพลาด แล้วเมื่อจ้องกลับมาทำใหม่เนี่ยเราต้องปรับปรุงแก้ไขยังไง หรือต้องรอจังหวะเรื่องอะไรบ้าง ที่มันทำให้เห็นได้ว่าตลาดเนี่ยพร้อมในการที่จะเปิดรับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้ว สุดท้ายครับ การที่จะมี excellent innovation mindset ได้เนี่ยครับ ณ วันนี้เนี่ยงานทั้งงานในองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วล่ะครับ งานแบบประเภท one man show เพราะฉะนั้นสิ่งที่วิธีการคิดนวัตกรรมที่ดีเนี่ยครับมันจะเริ่มต้นจากเรียกว่าเรื่องของการ collaboration ครับ คือการร่วมมือกันทุกฝ่ายระหว่าง end to end ถ้าหากเราเป็น SME ครับ มันเป็นเรื่องของการร่วมมือระหว่างเรากับ supply chain เรากับลูกค้าที่เป็น B2B ของเรา ในกรณีที่คุณทำสินค้าเป็น B2B2C เรากับ supplier ของเราครับว่าเราจะร่วมมือกันยังไง เพื่อจะ ออกร่วมกันออกแบบและสร้างนวัตกรรมร่วมกัน เพราะว่าโลกเนี่ย มันซับซ้อนเกินกว่ารายใดผู้ผลิต หรือ นักธุรกิจกลุ่มธุรกิจรายใดรายหนึ่งนะครับจะสร้าง ผลลัพธ์ของมันด้วยตัวเองในกรณีที่เป็น SME ในกรณีที่เป็น corporate ขนาดใหญ่ครับ อย่างเช่นถ้าคุณเป็น SCG คุณเป็น IBM คุณเป็น AIS คุณเป็นองค์กรที่มีทรัพยากรเยอะมีคนมาก มันก็พูดถึงคุณอาจจะทำนวัตกรรมภายในองค์กรของคุณเองได้ครับ แต่ก็พูดถึงความร่วมมือกันระหว่างแผนกด้วย ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ในส่วนของทำงานหลังบ้านจนถึงที่ดูแลลูกค้าหน้าบ้าน ถ้าหากจับคนทั้งหมดเนี่ยครับมาทำงานร่วมกันคิดร่วมกันได้เนี่ย มันก็จะทำให้สามารถที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ ๆ ต่างๆ ได้ สุดท้ายครับ จะมีคนถามตลอดเวลาครับว่าอ่ะแล้วถ้าต้องคิดไอเดียนวัตกรรมเนี่ย ต้องไปหาที่ไหนหรือยังไง จริงๆแล้วซอสในการหาแรงบันดาลใจในเรื่องของการคิดนวัตกรรมเนี่ยครับมันมีอยู่2แหล่งครับ แหล่งแรกที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือว่าไปดูที่เมืองนอก เมืองนอกมีใครทำอะไรมายังไงไว้บ้างเนี่ยครับไปดูให้เป็นไอเดียครับแล้วเอากลับมาปรับปรุงตามเรียกว่าเป็น localize คือปรับปรุงตามลักษณะของวัฒนธรรมลักษณะของพฤติกรรมของคนในประเทศ แล้วก็หลายๆครั้งครับเราก็พบว่าการเอาไอเดียจากเมืองนอกเนี่ยก็ช่วยให้เราได้สร้างไอเดียใหม่ๆได้น่าสนใจและสร้างนวัตกรรมในประเทศหรือในภูมิภาคได้ ถัดมาครับ ไอเดียจะแหล่งไอเดียอีกแหล่งหนึ่งเนี่ยซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ครับ ที่คนส่วนใหญ่มักนึกไม่ถึงก็คือว่าไปลองศึกษาเอกสารประวัติศาสตร์ครับว่าในอดีตเนี่ยเคยมีใครทำอะไรในอดีตเนี่ยครับรุ่นปู่คุณย่าเนี่ยเขาทำอะไรไว้ยังไงบ้าง เราลองเอาไอเดียนั้นเหล่านั้นมาครับแล้วลองปรับปรุงด้วยสิ่งที่มันเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็พบครับว่าหลายครั้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจขึ้นมาได้โดยการ ใช้คอนเซปต์จากอดีตและปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่นตัว Kickbot ตัวนี้ครับที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยเป็น Kickbot ของ Xiaomi ซึ่งได้รางวัล IF Design Award ว่ามันเป็นพาหนะ ที่ได้รับการออกแบบอย่างดี แต่มีคนแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองครับที่รู้ว่าเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเคยมีพาหนะไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้ นี่เป็นพาหนะไฟฟ้าครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศที่เยอรมันในส่วนของกรมไปรษณีย์เยอรมันที่ใช้ในการจัดส่ง เห็นไหมครับว่าเสี่ยวมี่ก็แค่ดูดีไซน์ที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยครับแล้วก็มาปรับปรุงในปัจจุบัน และเราก็จะได้ไอเดียในเรื่องของการคิดค้นนวัตกรรม งั้นนวัตกรรมครับจริงๆไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องที่มันซับซ้อนครับมันมีลำดับขั้นตอนมันมีกระบวนการคิด ถ้าหากเรา follow ตามไอเดียกระบวนการเหล่านี้ได้เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะหาไอเดียนวัตกรรมเนี่ย รวมถึงการฝึกฝนใช้เครื่องมือจนคล่องแคล่วเนี่ยเราก็สร้างนวัตกรรมอะไรก็ได้ในทุกๆธุรกิจครับ